พี่น้องรถแสนกว่าบาท นี่คันนี้รถแสนกว่าบาท มาส่งอยู่ที่โคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมานี่เองนะครับมือนี้ผมมาส่งนะครับ มาส่งมอบรถให้อาจารย์อาจารย์เพิ่นก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเพิ่นซื้อสดนะครับเฮาเฮ็ดให้คุ้มบ่คุ้มมือนี้ไปสัมภาษณ์กันนะครับ ว่ามากบ่นะครับบ่เอาหยังหลายพี่น้องแสนกว่าบาทจังซี่ละ จะก็บ่เอากำไรเฮ็ดเอาหน้าเอาตาไปอย่างนั้นล่ะแต่ปานนั้นก็ยังว่าโอ้เบิดหลายแต่พ้น <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มา มอบรถให้กับอาจารย์นะครับ ก็ได้ปลาร้า ได้ปลาร้ามาต้อนนะครับ อาจารย์เพิ่นกับมอบ ไข่ให้ผมหนึ่งแผงหนึ่งถุงนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆอาจารย์เห็นรถแล้ว
ครับผมครับผมครับผม
เป็นยังไงครับพอใจปะ
โอ้รถนี่พอใจยังคักเลยครับ
พอใจ
ครับพอใจสุดๆเลยบ่คิดว่าจะได้รถงามปานนี้นะ
นะครับสุดๆเลย ถึงรางวัลที่
ที่สี่
สี่อีกก่อนมาส่งนะครับหลังส่งก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ตอนที่มาส่ง ถือกันวันที่หนึ่งวันนี้ครับ
<laughs> โอ้ยสุดยอดครับ อาจารย์ก็คือไปเบิ่งรถอยู่ ร้านนะครับ ตอนนั้นยังประกอบอะไรไม่เสร็จเนาะจนว่าถุงทุกวันนี้ก็ถ่าอยู่คือนานมาส่งแท้แม่นบ่ครับ
ครับผม ครับครับครับ ครับผม
ผมก็ ค่อยๆเฮ็ดให้ทีละน้อยส่วนสิแล้ว
ครับครับครับ
อาจารย์มันคืนนึงมันอยู่ที่อู่สีเฮาก็เลยเร่งบ่ได้
ครับ ครับผม ครับครับครับ
พออู่สีมาแล้วเฮาก็มาเก็บงานดูในนั่นล่างเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
ครับ
กำไรอยู่ที่ลูกค้านะครับ ส่วนผมได้มาแค่รีวิวก็ดีใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งบางที่ซื้อรถไปแล้วบ่รู้ว่ามันเสียหายอย่างมาหลายเฮาก็มาเฮ็ดให้
ครับผม ต้องมาเฮ็ดให้
นะครับแม่นขนาดเฮ็ดให้ปานนี้นี่บดบ่แม่นหน่อย แต่ก็ยอมเฮ็ดเพราะว่าหนึ่งเฮาก็อยากให้ลูกค้าได้ดี
ครับผม แม่นครับ
นะครับ ถ้าเกิดมีหยังผมก็ยังรับประกันเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับ เครื่องยนต์นะครับ
เครื่องยนต์ครับผม
ส่วนอื่นก็โทรหาผมได้กับนิพนธ์นะครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณอาจารย์มากครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
พูดนะครับพี่น้องฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ ได้ไข่เมื่อบ้านไปเมื่อละเด้อบาทนี่ขอบคุณอาจารย์ได้ไก่แล้วได้ไข่ไก่แล้วครับผม
ครับผมครับผม